สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มchannel มาแล้วครับ นี่พามาเมืองงัวโคมแม่ลูกงามๆนะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอกันทรารมย์นะครับ ผมมาต่ออีกหนึ่งโคมนะครับ นี่บ่าวหนุ่มครับมารถต่อมายามแดดๆพี่น้องครับ <laughs> ฮ้อนกะฮ้อนนะแม่เนาะสวัสดีครับแม่ครับเจ้าของงัวนะครับ ผมคุณแม่ชื่อหยังครับ
คือแม่ทุ่มจ้ะ
แม่ทุ่ม
จ้ะ
นะครับ แม่ทุ่มนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกนะแม่เนาะ
ซื้อเล่นก็ซื้อแม่นึกนั่นล่ะ
แม่นึก อันนี้แม่ลูกแม่นบ่แม่เนี่ย
จ้ะ
แม่ลูกนะครับ ลูกตัวนี้ตัวลูกแรกแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
ลูกแรกนะครับ ผม ในท้องลูกสองนะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับผมก็ถามข้อมูลคร่าวๆขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกCYนะครับเนาะลูก CY096 นะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดนะครับ ผม อายุประมาณปีหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้ะ
ปีหนึ่งนะครับ ใบหลอดครบนะครับ ผม แต่เห็นมันลูกก็นะพี่น้องครับ โกหางงามนะครับหางเงางามดีนะครับ ผม สีแดงเข้มนะครับ เขาบ่ออกนะแม่เนาะ
บ่ออก
เขาบ่ออกนะครับ พี่น้องครับ เครื่องกับพ่อมีนะครับเนาะคอขาดำพี่น้องครับ มีคอลายจักหน่อยนะครับ ตามสไตล์ลูกซีไว้นะครับ ถ้าบ่ลายบ่ได้มันซีไว้ นะครับเพิ่นว่านะครับเนาะ ล้างแต่งามนะครับ ผมให้มึงล้างกันนะครับเนาะ ลูกมีตำนี้ป่ะแม่นี่ ลูกเพิ่นมี
บ่
บ่มีนะครับเนาะนมสีเต้านะแม่เนาะ
จ้ะ
นมสีเต้านะครับ แต่ว่ามีบาดจะหน่อยได้ไหมเนาะเพิ่นหะแค่อย่างจะหน่อยนิดนึงนะครับ พี่น้องครับ ถ้ายากแหละครับ ผม มันหักแค่ยังดอก เดี๋ยวว่าหนังมึงกันนะจะฝากด้วยอีลาเด้อมาพี่น้องเพิ่นมึงก่อน นะครับ ลูกนี่ถ่ายประมาณ125โบนะครับเนาะถ่ายลูกเพิ่นนะครับกาจากสายตานะครับ ผม ทีนี้มาเมืองแม่ต่อพี่น้องครับ แม่นี่ท้องนะแม่เนาะ
ค่ะ
ท้องจะเดือนครับนี่
6 เดือน
ท้อง6 เดือนนะครับ กับเจ้า ทศพลนะครับ YZ116 นะครับ ผม ตัวละไปแม่ท้องนี่
ตัวละค่ะ
รับประกันท้องนะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้แม่กับตัวไข่พี่น้องครับลำโตเพิ่นกันใหญ่นะครับ ลำโตเพิ่นอ้วนดีพี่น้องครับอ้วนดีนะครับ แต่เป็นงัวโตบ่สูงมาได้นะครับ แต่ว่า มือแต่ละโกหางนะครับสองฝ่ามือนะครับเนาะ เทียบให้มือนะครับผม แต่เขาอยากซองเมืองนุ่มมันนะครับเด้อ
นมก็ดี
นุ่มกำลังออกนะแม่เนาะ
จ้ะ
นุ่มสีเต่านุ่มง่ายพี่น้องครับ เห็นพี่น้องมึงนุ่มกันนะครับ แม่นี่ถ่ายประมาณ140บวกนะครับ140บวกถึง145นะครับเนาะ ลำโตใหญ่ดีพี่น้องครับหลังโตงามนะครับพี่นะครับแม่เพิ่นนะครับ ใจหลัวที่ว่าสุดยอดที่พี่น้องครับ แม่กับเขาหน่อยนะแม่เนาะเขามีซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
เขาบริเฮ็ดนะครับผมโอ้แม่หนาสวยนะครับ
แต่
หูงามเป็นบ้านมันลูกผสมนะครับ ขีบหูกับพอมีนะครับเครื่องครบเครื่องนะครับเนาะ แข้งขาดำนะครับผม โอ้ลำโตแม่สีแดงเม็ดข้าวเปลือกนะครับแต่ว่าเข้มๆจะน้อยพี่น้องบ่ถึงกันว่าจางแค่นะครับเนาะ แต่ก็บ่ได้เข้มจ้านะครับ นี่แหละ <laughs> โอ้ตาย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  มาให้ไอ้รูปได้ได้เอ้ย ขุนเฉียงนะครับเนาะ จิ้มดำนะครับ แม่กับไม่มีตำหนิแม่นบ่แม่เนี่ย
บ่ได้ล่ะ
บ่นะแม่เนาะ แม่รับประกันทุกรับประกันถอนบ่ รับประกันทั่วไปนะแม่เนาะ
รับ รับ
เดี๋ยวฟังราคามันไม่ห้องเท่าไหร่คมนี่
ก็ว่าหกนั่นล่ะ
160,000 160,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่นะครับเนาะนิดหน่อยนะครับเนาะ โอ้ครับใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ ซ้ำงัว2ตัวครึ่งนะแม่เนาะ เพราะในทองตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ผสมเจ้าทศพลนะครับ YZ116 นะครับผม แม่เพิ่นก็เป็นงัวในทองนี่เป็นลูกตัวที่2นะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นลูก CY096 นะครับพี่น้องครับอายุปีหนึ่งนะครับผม ผู้ใดมักสนใจนะครับเนาะ ก็อยากมาเมืองใดที่คอกที่ฟาร์มนะครับหรือว่าโทรมานะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรไปดูสิขึ้นให้นะครับเด้ออันนี้บ้านยังก็ครับแม่นี่
มันทิ้งจ้ะ
บ้านสิมตำบลยังครับ
ตำบลดู
ตำบลดูนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ เมืองไทยนะครับถ่ายงามๆนะครับ ถ่ายลูกก็งามนะครับเนาะ ถ่ายแม่ก็งามนะครับ <laughs> เอาพี่น้องครับมักสนใจนะครับก็ลองพิจารณามือนะครับเด้อ งัวนี่ก็ถือว่าเป็นงัวที่ โครงสร้างดีครับแม่นี่แม่ก็งามนะครับแม่อ้วนตุ้มูตุ้มูอยู่ นะครับ <laughs> สวงยาวครับแม่สวงยาวนะครับลำตัวยาว แต่ห่างบ่โตใหญ่ปานใดนะครับเนาะ
บ่จำสิหลาย
โอ้ย
มาลูกมามาพี่มาพี่
งามงามอยู่เด้อแม่ แม่นี่มันแม่ลูกกระทบนะครับแม่เป็นบราห์มันผสมนะครับเพราะว่าหูเพิ่นงามขนาดเลย ขุนเชียงนะครับเนาะ
ไอ้ไง ผมว่าบอก
ลำตัวนะครับครบเครื่องนะครับ160,000 บาทนะครับผมหรือว่า160คะแนนนะครับเนาะใบหลอดมีนะครับผม ใบหลอดตัวในทองก็มีนะครับเนาะใบหลอดตัวผุนก็มีนะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับพี่น้องครับพิจารณาเอานะครับผม ตอนนี้มีคมเดียวบ่แม่นี่เหลือตรงนี้บ่ <laughs> ขายเมื่อแล้ว
แล้วเท่านี้ละค่ะ
มาอีหลามาอยู่ไกลแม่เมื่อละไอ้ถ่ายรูป เร็วเร็วเร็ว มา มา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  ยังหาแม่มึงรู้เร็วเร็วเร็ว
มามา
เร็ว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 ไป <laughs> ไปหาละ
แม่มาให้กินนม
ยาดมหนูนะแม่เนาะ ว่าตัวนี้ทองไก่จะคลอดตัวนี้6 เดือนเหรอ
6 เดือนแล้ว
เอาแม่อวยไปพี่มึงเนี่ย ผมอยากได้ลูกคู่นะ มาอีหลามา โอ้นะครับ สุดยอดนะครับผม แผลนี่บ่ต้องกระเซ้านี่แม่เนาะ เพราะว่ามันเป็นแผลหน่อยๆมันเป็นแผลใหญ่นะครับเนาะ
ยังหลอก
มันทายากสิ
เลย
มันข้อนะครับมันข้อลูกกับมีลายจะน้อยนะครับเนาะ ส่วนเป็นลูกซีวาอยู่นะครับผม แม่ก็ลำตัวสวยนะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นะครับ ให้พี่น้องมันละเอียดละเอียดนะครับ
ใจแห้ง ไปไง
ไปแม่เอาคอแล้วครับแม่
ค่ะ
ไปลามา
มาหน่อยหน่อยหน่อย
คอ ไป ไปลาไป เขาคอก
มาไม่หน่อยหน่อยหน่อย
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นี่แหละครับฝากเพิ่นนะครับเนาะ โอเคนะครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ